เอามา ทางนี้
เดี๋ยวขอขยะก่อนเดี๋ยวฝนตก
เอามามามา
กลัวฝนตก
เออ เอามายืนสวัสดีค่ะนายคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิดร้านใหม่สุดเก่งเลยนะคะ ดูสิคะเพิ่งจะจัดร้านเนี่ย มีลูกป้าช่วยค่ะดูค่ะ ลูกป้าเป็นคนสะอาดดูค่ะทำเกลี้ยงเลยนะคะ
ขายอะไรบ้างคะ
อันนี้เหรอคะขายปลาปลามันมาใหม่เลยนะคะ มาแต่อเมริกาเลยค่ะ อันนี้นะคะก็กับข้าว อันนี้ก็คือ อันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะคะ มาใหม่นานมากเลยค่ะ อันนี้10 ปีถึงจะมาเลยนะคะ ใช่ค่ะ
นะคะ
อันนี้ค่ะ50 บาท
แล้วแพงไหมคะแพงไหมคะแม่ค้า
ไม่ค่ะเดี๋ยวพูดให้ฟังค่ะ50 บาท อันนี้ลูกชิ้น50 บาท แล้วอาหาร60 บาท แล้วปลา70 บาท รวมกันนะคะ รวมกันก็100มี100เลยค่ะ ถ้าคุณจะเอาทั้งบ้านแม่ค้าก็เป็น100 100ถ้าจะเอาทั้งปลาแล้วก็กับอาหาร แล้วก็กับลูกชิ้นก็1,000 บาทเฉยๆค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงก็ซื้อได้นะคะ
คนจนคนรวยซื้อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คนจนคนรวยก็ซื้อได้ค่ะ ทุกอย่างที่ซื้อได้หมดเลยค่ะ ลูกแม่ค้าก็ได้ ลูกค้าก็ได้ค่ะ เพราะว่าแม่ค้าอีกคนหนึ่งชื่อว่าอุ๋งอุ๋งกับพี่อาลีนะคะเป็นเพื่อนกัน
ร้านอะไรนะชื่อร้านอะไรนะร้านนี้เลย
อ๋อร้านชื่อว่าแบ็คพิงค่ะแล้วชื่อจริงชื่อว่า เก๊กระตอยค่ะ
โอ้ร้านเจ๊กระตอยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะ รับเชิญที่ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้เลย